อาจารย์ก็ไปค้นคำว่าโยนิโสมันแปลว่าอะไร ก็ไปเจอคำว่าโยนิโสแปลว่าด้วยความรู้ โยนิโสแปลว่าด้วยความรู้ ส่วนมนสิการนี่แปลว่าทำที่ใจ ทำที่ใจอ่ะ อ่าสองคำนี้มารวมกันก็เลยกลายเป็น โยนิโสมนสิการเรียกว่าทำที่ใจด้วยความรู้ ถ้าพูดให้มันสั้นก็เรียกว่า ทำใจด้วยความรู้อะนะคะ เอาละวันนี้เรามาพูดเรื่องทำใจ จุ่มในน้ำสีแดง โอ้ตอนนี้ใจเป็นสีอะไร ทำไมอ่ะมันถูกทำด้วยสีแดงใช่ไหม มันถูกทำด้วยสีแดง แต่ถ้าเอามาจุ่มสีดำ มันก็ถูกทำด้วยสีดำถูกไหมคะ น้ำใสๆเนี่ยเอาอะไรใส่ลงไปก็เป็นสีนั้นใช่ไหมคะ ใจคนเรานี่ถูกทำนะ เอาพวกเราตอบอาจารย์นะว่าคนนี้ใจเขาถูกอะไรทำ ดูนะ เขาคว้าไม้เรียวมาแล้วเขาก็ตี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 จนเลือดไหล อะไรอะไรกำลังทำใจเขาน่ะความโลภหรือความโกรธ ความโกรธ ความโกรธอย่างเดียวหรือว่าความหลงด้วย หลงโกรธใช่ไหมคะเจอเข้าไปสองตัวเลยหลงโกรธเลยทำร้ายทำร้ายคนอื่นจนเลือดไหลเนี่ย เราเราเราดูใจเขาหน่อยเฮ้ย ใจมันถูกทำถูกทำอ่ะเขาเรียกทำใจด้วยโทสะ เอ้าส่วนอีกคนนึงเขาบอกให้ไปไหว้เจ้าแม่นั่นไหว้ต้นนั่นเอาธูปสามเอาธูปสี่สิบสองดอกคนนั้นเอาเทียนนะพูดไป ไหว้ประงกประงกแล้วก็ทำตามหมดอันนี้ใจเขาถูกทำด้วยอะไรคะ โมหะหลงเนาะกลัวคืออยากพ้นทุกข์อ่ะอยากหมดหนี้หมดสินค่อยทำอะไรทำหมดเอาวะ อะไรนะดอกไม้กี่สีนะ ดอกไม้เก้าสีเอาเก้าหน้านะเออเอาวะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดอกให้มันได้ครบเก้าสีอะไรอย่างเงี้ยอาการอย่างนี้ก็เป็นความทุกข์อยากพ้นทุกข์แล้วก็หลงไป แต่ใจคนคนนี้ถูกทำไหม ใจเขาถูกทำด้วยคำว่าหมดหนี้ สรุปแล้วใจเราถูกทำตลอดไหมคะ เอาใจเราถูกทำด้วยอะไรมาดูนะ พอเห็นกุหลาบ ใจถูกทำด้วย กุหลาบละชอบมีความสุขเลยอะไรพอไปเห็นขี้หมูไอ้ยา เนี่ยมองมองกุหลาบอุ้ยสวยพอเลยตามอุ้ย ขี้หมูมาอยู่บนถนนบ้านเราได้ยังไง มันก็เปลี่ยนอีกไหม ต่อไปทางหูค่ะเดินไปเขาก็ชมเนาะ วันนี้หน้าตาสดใสนะอย่างเงี้ยเป็นไงถูกไหม ใจถูกทำด้วยคำชมแล้วต่อไปเรากำลังเศร้าอยู่เนาะ ก็ได้กลิ่นธูปเทียน มันทำใจเราไหมคะ หอมธูปหอมเทียนแล้วชื่นใจก็เลยเดินเข้าไปในวัดอย่างเงี้ยมันก็เธอเธอเข้าวัดได้ไงอ่ะไม่ได้กลิ่นเนี่ยมันทำใจเราเออไปสงบสงบหน่อยนะ ก็เข้าไปในวัดโอ้โห พอไปถึงตรงหน้าลานวัดขี้นกขี้หนูขี้ค้างคาวเต็มไปหมดตอนนี้ตาเห็นอีกละทำใจอีกไหมคะ สลดใจอีกละอย่างเงี้ย นะฮะ จากนั้นก็เข้าร้าน ก็ไปกิน อ๋อลำแต๊ ลำว่า ราคาเท่าใดเจ้า ถูกแต๊ ถูกตอนนี้รสชาติเตะลิ้นอีกละ ก็ทำใจไหมคะ ทำใจว่าจะมาอีกหรือไม่มาอีกแล้ว ทำใจว่า จะมาแหม นะคะที่สำคัญมันถูกใช่ไหม มันถูกแล้วมันล้ำอ่า มาแน่เนี่ยใจถูกทำอีกละด้วยรสชาติ พอเดินออกไป เอ้าหูถูกทำอีกละ เขาก็มาบอกแล้วว่าเธอ เธอหูก่อนร้านที่เธอกินนะที่มันถูกเพราะอย่างมันเอาจิ้นซบมาทำมาอย่างนั้นเป็นไง ทำใจอีกไหม ตอนนี้ทำใจด้วยเสียงอีกละ ใช่ไหมคะทำใจด้วยเสียงอีกละคือชีวิตเราเนี่ยถูกทำใจไหมคะเนี่ยฮะเข้าใจคำว่าทำใจยัง สรุปแล้วใจเราถูกทำด้วยอะไรบ้างคะทางฝ่ายไม่ดีก็ถูกทำด้วยความโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างขาดสติบ้าง ง่วงบ้างอะไรพวกนี้มันก็ทำใจเราให้ร้าวราน เสียใจอกหักผิดหวังเนี่ยก็ร้าวรานไป แต่ถ้าหัวใจเราถูกทำด้วยความให้ทานมีเมตตา นะไหว้พระสวดมนต์ดีๆเนี่ยพูดกันดีๆเนี่ยใจเราก็เบิกบานไหมคะ แค่นี้เอง เข้าใจหรือยังแค่นี้เอง ชีวิตของเรามันแค่นี้เอง